สวัสดีครับ ผมคนหากิน Channel ครับ วันนี้ก็ สวัสดียามเช้านะครับของ อา หาอยู่หากินครับของคนหากิน Channel ครับ วันนี้ สวัสดียามเช้าด้วยนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ยามเช้าวันนี้นะครับ บรรยากาศที่ไหนครับ เป็นเหมือน แถวอยุธยามั่งครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับ สดชื่นครับสดชื่น บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนานะครับ โอเคครับ สวัสดียามเช้าครับ ของวันที่ยี่สิบ หกนะครับ